Oh, such a clever touch. Adama Traore! And more and more and more.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเนี่ยนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวเพชรหรือตมนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Adama Traore นะครับก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับผมขอไปดูนะบอกวิธีการแลก Adama Traore นะครับ Adama Traore จะมาในแพ็ค Speedster นะครับซึ่งใช้ดราก้อนบอล4ดาวในการแลกนะครับจะอยู่ในแพ็คเดียวกันกับลูดิเกอร์เลยนะบางคนหาไม่เจอนะชอบทักมาถามว่าพี่อาดาม่ามันคือตัวไหนนะครับนี่ก็คือตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ยใช้แค่4ดาวในการแลกนะครับสำหรับ Adama Traore ร่างนี้นะครับผม ใครที่อยากแลกเก็บไว้นะใช้แค่4ดาวนะครับ4ดาวมันเหลืออยู่แล้วอ่ะถ้าใครไปเปิดแมตช์พงแมตช์พาร์ทนะครับ ก็จะมีอาดาม่ามาได้นะครับผมหรือใครอยากให้รีวิวตัวไหนในแพ็ค Speedster หรือว่าพวกชาลีบงชาลีบาในแมตช์พาร์ทคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้นะครับ Adama Traore ผมบอกไว้ก่อนนะผมมีแนวทางการอัพ2แบบนะครับแบบแรกก็คือสามารถไปดูได้ในแนวทางการอัพที่มันเป็นแนวทางการอัพในช่องนะครับสามารถไปดูได้นะครับแบบที่2ก็คือแบบนี้เลยนะครับ5 0 13 8 5 6นะครับแบบนี้นะครับจะทำให้ Adama Traore เนี่ย คล่องตัวกว่าแต่ถ้าแบบแรกถ้าไปดูในช่องนะครับมีแนวทางการอัพ แบบที่อยู่ในช่องที่แบบว่าเป็นแนวทางการอัพของแพ็ค Speedster ตัวนั้นจะคมกว่านะครับโดย Adama Traore นะครับที่ผมอัพมามันจะได้ค่าพลังประมาณนี้นะเมื่อ boost โค้ด88นะครับ Adama Traore ร่างนี้จะสูงอยู่ที่178เซนติเมตรอายุ27นะครับถนัดเท้าขวานะครับน้ำหนัก86นะครับเล่นให้สโมสรนะฟูแล่มนะครับเล่นให้ทีมชาติสเปนนะครับสำหรับ Adama Traore ร่างนี้มาสไตล์ prolific winger นะครับสามารถเล่นปีกขวาแล้วก็ปีกต่ำด้านขวาได้นะครับ overall ก่อน boost อยู่แล้วอยู่ที่90นะครับ boost แล้ว94นะครับค่าพลังเกมรุก74นะครับ ball control 84 dribbling 95 การไปกับบอล77นะครับจบสกอร์นี่69เองนะแบบถ้าอัพแบบนี้จบสกอร์จะน้อยนะครับแต่ speed Adama Traore จะเด่นมากๆนะครับคือ speed 98นะ speed ต้น 99นะครับ kicking power 77 jump 76นะครับความแข็งแกร่ง 90 balance 90นะครับแล้วก็ stamina 73นะครับใช้2เท้า medium เองนะครับผมมี double touch นะครับ skill สับขาหลอกนะครับ flip flap mark side turn ครับ skill chop นะครับ cut inside and turn นะครับผม sole control skill ตอกส้น outside curler แล้วก็ skill แย่งโหม่งครับส่วนตัวควรไปใส่ one touch pass แล้วก็ pinpoint crossing แล้วก็ fighting spirit ก็ได้นะสำหรับ Adama Traore ร่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่า Adama Traore ร่างนี้จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Adama Traore ร่างนี้นะครับ Adama Traore ร่างนี้นะครับจะเด่นเป็นเรื่องด้าน speed ต้น speed นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ dribbling ball control อะไรอย่างนี้นะครับไม่เด่นเรื่องจบสกอร์หรือว่าเปิดบอลเลยนะครับใครที่เล่นก็จะเป็นสายที่เอาไว้เลี้ยงเอาไว้หลอกศัตรูมากกว่าแทนที่จะไปแบบยิงจบสกอร์นะอันนี้ที่แบบเห็นยิงได้บ่อยๆนี่คือพยายามฝืนพยายามเล่นนะครับเอาไว้เล่นอีเวนต์ดีกว่าคือผมมาไปจับไปเล่นอีเวนต์กับบอทนะครับมันเล่นสนุกดีครับบางจังหวะนะแต่ไปเล่นกับคนนี่คือเขาแบบรู้เลยว่ามึงทำอะไรไม่ได้แน่เปิดบอลไม่ดีหรือว่า มึงยิงไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเอาไว้แบบดักทางเอาไว้เรียกฟาวมากกว่านะสำหรับ Adama Traore นะตัวเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าควรเก็บไว้นะเป็นตัวที่แบบใช้แค่4ดาวแรกอะทุกคนมันเป็นตัวที่ไว้แบบเก็บไว้เล่นกับไอเล่นกับบอทเล่นกับเพื่อนแบบเฮ้ยเพื่อนมึงมีกองหลังตัวช้ามึงเจอ Adama Traore กูเป็นไงล่ะความเร็ว speed ความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยดูเนี่ยครับมันมีความเร็วความแข็งแกร่งนะครับเดี๋ยวไปจ้าไปจ้าแล้วก็ซัดนะครับอาจจะไม่ได้คมมากนะไม่ได้คมเลยแหละมันไม่ได้คมมากเลยไม่ได้คมเลยแหละสำหรับ Adama Traore นะนี่ขนาดพยายามปั้นกับบอทนี่มึงยังยิงไม่แทบจะไม่เข้าเลยดูดิ ทุกคนเป็นตัวแรกนี่ที่ผมเล่นอีเวนต์กับบอทนะแทบจะไม่ได้รีวิวกับคนเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเล่นนะครับแม่งเล่นมันเล่นแบบ มันไม่จบไม่คมเลยอะทุกคนผมพยายามหาไฮไลท์จังหวะยิงสวยๆนะก็คือพยายามเล่นกับคนแล้วแม่งแบบคนดักทางได้เจอแบบเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงมันเลี้ยงผ่านได้แต่พอถึงจุดๆหนึ่งแม่งคือมึงยิงออกอ่ะคือต้องเน้นมากๆพยายามยิงแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับการเล่น Adama Traore นะถือว่าเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวสีสันของเกมแล้วกันที่เกมให้มาเอาไว้เล่นกับพวกสายเล่นท่าสายความเร็วสาย speed อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครที่ชอบเลี้ยงบอลการไปกับบอลอย่างเงี้ยผมว่าแนะนำเลยครับเนี่ยจังหวะเลี้ยงไปอะไรเงี้ย ครับใช้ท่าเก่งๆผมแนะนำเลยครับผู้เล่นที่มีแบบ skill play สูงๆครับสำหรับ Adama Traore นะผมว่าผู้เล่นที่มีแบบ skill play สูงๆเนี่ยคือเล่นอาดาม่าเก่งได้เลยนะเพราะว่าคือมันไม่ต้องใช้ค่าพลังจบสกอร์ที่มากอ่ะคือเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลบไปแล้วมึงก็ไปเขี่ยเข้าเบาๆก็ได้นะ มีจังหวะแบบพยายามฝืนนะผมแนะนำนะเวลาเล่น Adama Traore คือไปเพิ่มตำแหน่งถ้าใครจะเล่นจริงจังนะเล่นแบบเอ้ยจับลง rank จับเป็นตัวหลักกูเลยอะไรเงี้ยกูไม่สนนะต่อให้มึงยิงไม่คมกูจะเอาเป็นตัวหลักแนะนำเอาไปอัพค่าพลังตรงเพิ่ม skill ให้อาดาม่าเล่นปีกซ้ายได้นะเพราะว่าเขาถนัดเท้าขวาใช่ปะเมื่อเล่นปีกซ้ายเราจะใช้เท้าขวาตัดเข้ามาด้านในใช่ปะ เวลายิงมันจะได้ใช้เท้าขวาข้างที่ถนัดอ่ะยิงนะครับเวลาเล่นปีกซ้ายเวลาเล่นปีกขวามันจะใช้เท้าซ้ายนะครับยิงเห็นปะจังหวะง้างเท้าซ้ายอ่ะมันอาจจะไม่ได้คมมากนะแต่พอเป็นเท้าขวามันเป็นเท้าที่ถนัดมันจะยิงได้ดีกว่าเท้าซ้ายอย่างแน่นอนครับผมสำหรับใครที่จะเล่นนะเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับผมนะ skill ที่ใส่ก็คือบอกไปอย่างเบื้องต้นเลยครับก็จะเป็นพวก pinpoint อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไว้ใส่นะครับหรือว่าแบบ fighting speed ลงสปิริตนะสำหรับอาดาม่านะครับผมเอาไว้เปิดหรือว่าเอาไว้หลอกศัตรูนะอย่างน้อยแบบ skill ติดอย่างน้อยแม่งน่าก็จะเปิดบอลดีกว่าที่แม่งไม่มี skill อ่ะผมบอกไว้เลยนะครับผมสำหรับ Adama Traore หรือว่า skill ยิงต่างๆนะครับผม เพิ่มเข้าไปได้นะนี่จังหวะนี้ครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วกันนะครับหลอกบงหลอกบอทนะครับผมมีแบบเล่นกับคนนะแต่แบบไม่ได้ตัดมานะเป็นบางจังหวะนะครับแต่ว่าเล่นกับคนก็เล่นได้ดีนะไปเล่นกับคนไปเล่นกับคนดูนี่ก็มียิงนะครับผมที่แบบไปเล่นกับคนดูมียิงมีลงแรงก็ยิงนะไม่ใช่เล่นนะเอาไปลงแรงก็ยิงนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นกับบอทยิงแต่กับบอทนะทุกคนคือเล่นกับคนนี่ก็ยิงนะผมแต่ว่าต้องเน้นหน่อยนะเพราะว่าแรงประมาณ D7 D8 มันยังไม่ได้เข้มข้นนะตัวพวกนี้มันสามารถเล่นได้นะแต่พอไปเล่นประมาณ D3 D4 ผมไม่แนะนำเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าครับว่าเดี๋ยวมาล่างนี้ผมจะตัดเกรดประมาณไหนครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ Adama Traore ร่างนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นยังไงครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่คล่องเล่นสนุกนะครับเหมาะกับการเอาไว้เล่นกับเพื่อนไม่แนะนำเอาไว้ไปเล่น rank จริงจังนะครับเพราะว่าเขายังเป็นตัวที่แบบยิงไม่ได้เปิดไม่ดีนะครับสำหรับ Adama Traore เป็นตัวกระชากแบบกินเวลามากกว่านะครับสำหรับ Adama Traore นะครับผมใครที่แบบอยากเอาไว้เล่นกับเพื่อนสับขาหลอกเท่ๆสับขาหลอกไปสับขาหลอกไปแต่ทำอะไรไม่ได้นะยิงไม่ได้ยิงได้แต่ว่านานๆยิงเข้าทีแนะนำว่าเวลาจะเล่นนะครับใครที่แบบจะเล่น Adama Traore แบบจริงจังนะครับแนะนำเอาไปเพิ่ม skill ให้มันได้ตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผม เพื่อจะให้ Adama Traore นะครับตัดเข้าปีกตัดเข้าเท้าขวาข้างที่ถนัดนะครับแล้วก็ซัดนะครับมันจะมีโอกาสเข้ากว่า เล่นปีกขวาแล้วก็ตัดเข้าซ้ายยิงนะครับผมสำหรับ Adama Traore ผมขอตัดเกรดให้อยู่ที่ 6 เต็ม 10 แล้วกันนะครับเป็นตัว ค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าแล้วกันกลมกลางๆแล้วกันที่เล่นได้นะครับไม่ได้แย่นะครับสำหรับ Adama Traore อาจจะเล่นยากหน่อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถ้าจะไปเล่นแบบพวก skill double touch flip flap หรือ skill สับขาหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องหัดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่สามารถเอาไปแลกพวก นักเตะตุรกีหรือนักเตะเจลีกเอาไว้เล่นพวกกิจกรรมก็ได้นะแต่สำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วก็สามารถแลกเก็บไว้ได้นะเพราะว่าน่าจะเป็นตัว rare หายากเอาไว้เล่นแบบเล่นกับเพื่อนเล่นอีเวนต์ต่างๆได้นะครับสำหรับ Adama Traore ร่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Adama Traore นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะครับหรือใครมีแนวทางการอัพแบบใหม่มาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้หรืออยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Adama Traore อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายครับผม